โยคะด้วยกันนะคะสะดวกอยู่ใกล้สีลมเดินทางมาสะดวกมาฝึกโยคะด้วยกัน เป็นห้องอากาศเปิดคือไม่มีแอร์นั่งห่างพื้นเป็นพื้นกระเบื้องยางไม่ใช่กระเบื้องเย็นๆแล้วก็ไม่ได้เป็นพรม ข้อแม้ข้อดีคืออากาศเปิดแล้วก็นั่งห่างๆยังไงซะไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเราต้องกลับมาทำให้ตัวเรามีสุขภาพที่ดี นาทีนี้ระมัดระวังตัวเว้นระยะห่างล้างมือล้างแอลกอฮอล์รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อที่จะ ช่วยให้ร่างกายของเรามีภูมิต้านทานที่ดีมีความแข็งแรง และ ก็ต้องออกกำลังกายยามที่ร่างกายออกกำลังกายไม่ว่าจะคุณออกกำลังกายในมุมไหนแบบไหนก็ตามหรือแม้แต่การฝึกโยคะ ก็จะมีหลายๆวิจัยแหละที่บอกว่าช่วยกระตุ้นหรือเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายของเรามีภูมิต้านทานที่ดีและรักษาตัวเองได้ไว มากกว่าคนที่ไม่ได้ฝึก นะคะก็คือกีฬาอย่างอื่นที่คุณชอบก็ได้หรือวันนี้เราจะมาบริหารขาเข่า ก็เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับ ทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะคนที่วัยประมาณหนึ่งจำเป็นและสำคัญกับการทำให้ขาเข่าแข็งแรงเพราะว่าการเสื่อมสึกหรอของข้อเข่าหรือข้อต่อในร่างกายเราแต่ละคนมีไม่เท่ากัน การเสื่อมสึกหรอของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน โดยเฉพาะข้อต่อเข้าไปข้างในลึกๆบางอย่างเกิดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่หากว่าแม่เราไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ หรือไม่สมดุลหมายความว่าอาหารการกินแม่อาจจะแพ้ท้องมากหรืออะไรก็ตามบางครั้งก็มีผลที่จะทำให้ข้อต่อของคุณน่ะ เสื่อมสึกหรอพอคุณโตขึ้นมาพอคุณอายุมากขึ้นเนี่ยการเสื่อมสึกหรอของข้อต่อคุณจะไปได้เร็วกว่าคนอื่นอันนี้หมอบอกนะคะครูเคยไปหาหมอร่างกายครูเนี่ยเป็นร่างกายที่ ข้อต่อไม่สมบูรณ์และจะเกิดการเสื่อมสึกหรอของข้อต่อได้เร็วมากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นเวลาคุณทำอะไรที่มันไม่โอเคหรือมันไม่ดีกับร่างกายครูจะฟีลลิ่งและรู้สึกได้เลยว่ามันอักเสบมันระบมมันเจ็บ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาแม้แต่ท่าผีเสื้อที่นั่งขยับพุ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 บทำ ครูทำประมาณอาทิตย์หนึ่งครูข้อระบมข้อเจ็บแหละแต่นักเรียนบางคนทำไปเถอะไม่เป็นไรแต่ว่าของครูเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่บอกได้ว่า การที่เราทำแบบนี้ข้อดีของครูที่ว่าครูของครูข้อมันเสื่อมสึกหรอเร็วหรือข้อมัน ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนักคือถ้าอะไรที่ไม่ดีเนี่ยข้อครูจะอักเสบและจะรู้สึกได้ไวก็เป็นสิ่งที่บอกว่าหากว่าเราฝืนทำไปเรื่อยๆถึงคนเขาไม่เจ็บเนี่ยแต่ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ข้อของคุณ ไปได้ไวกว่าธรรมดาด้วยเพราะมันก็จะมีหลายๆท่าของการฝึกโยคะที่จะยืดคลายข้อต่อข้อสะโพกอยู่แล้ว ครูถึงกลับมาสอนโยคะที่ค่อนข้างที่จะ firm และใช้กระชับเส้นเอ็นกล้ามเนื้อข้อต่อมากขึ้น แต่ การใช้ ให้กล้ามเนื้อ firm กระชับมากขึ้นหรือแข็งแรงมากขึ้นก็ไม่ได้มากมายแบบเยอะๆเน้นโฟกัสเยอะๆเราเน้นระดับกลางๆว่าให้คุณใช้อย่างสมดุลมากกว่า ยังไงเสียก็สมดุลมากกว่าเพราะกล้ามเนื้อที่แน่นและแข็งมากเกินไปก็มีข้อเสีย นะคะ โยคะฝึกยืดเหยียดในความคิดของครูนะคะอาจจะไม่ถูกก็ได้อาจจะไม่ได้ถูกใจใครแต่ครูเชื่อของครูอย่างนี้ว่าถ้ามันมากเกินไปมันก็มีข้อเสีย เราอาจจะไม่ได้ทำท่าได้สวย เก่งเป๊ะ perfect มากมายแต่ว่าเรา deep และลึกเข้าไปภายในตัวเองนั่นแหละสิ่งที่ดีสำหรับเรามีสติรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ มาบริหารกล้ามเนื้อขาเข่าสบายๆนอนขาขวาเหยียดกระชับช่องท้องแล้วยกค่ะ ครั้งแรกถีบขาให้ตึงขาเข่ากระชับแล้วยกค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ5 6 7 8 9 10นะคะแล้วก็ถีบจิกปล่อยเท้าคือปล่อยปลายเท้าย้วยกล้ามเนื้อและการใช้กล้ามเนื้อเปลี่ยนที่2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ5 6 7 8 9 10คุณแข็งแรงคุณทำข้างละ40ครั้งได้เลยอันนี้ทำให้ดูกลางๆข้างละประมาณ10ครั้งเป็นการเช็คสุขภาพ ถ้าเราทำแค่นี้เราเมื่อยแทบไม่ไหวมันเป็นสิ่งที่บอกว่ากล้ามเนื้อของคุณไม่แข็งแรงนะคะ แต่ทุกครั้งที่ทำกล้ามเนื้อของคุณจะแข็งแรงเฟิร์มกระชับและดีขึ้นเสมอ สายเหยียดส้นเท้าถีบให้เข่าและต้นข้อเข่าแพทูล่าเข่า นะคะแล้วก็ข้อเข่าแล้วกล้ามเนื้อใกล้ๆข้อเข่าของคุณน่ะแข็งแรง2ค่ะ3ค่ะกระดูกสันหลังกระชับท้องในการยกอย่าให้หลังสะบัดหรือแอ่น4ค่ะ5 6 7 8 9 10แล้วปลายเท้าปล่อยย้วย1คราวนี้เขาจะมาใช้โคนขามากขึ้น2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ5ค่ะ6ค่ะ7 8 9 10และสิ่งที่ดีกับขาเข่าอีกท่าหนึ่งก็คือจักระทวิบาทาพิธรรมหรือฮาฟ ครึ่งสะพานเท้าวางตรงเป็นเลข11มือสองข้างวางไว้ด้านข้างลำตัวเท้าเหยียบ ยกสะโพกเท้ากระจายน้ำหนักเต็มฝ่าเท้ากดฝ่าเท้าให้รู้สึกว่าต้นขาและสะโพกของคุณแน่นกระชับ ขมิบทวาร ด้วยเพื่อเป็นการกระชับ pelvic floor ของคุณ กระชับ pelvic floor ก็คือเป็นการกระชับอวัยวะภายในช่องท้องอุ้งเชิงกรานซึ่ง ช่วยหรือส่งผลหรือมีอิทธิพลกับการหมุนเวียนเลือดลมภายในตัวเรา 5 เห็นกล้ามเนื้อใช้นะคะกระจายน้ำหนักเต็มฝ่าเท้าด้วยหายใจแล้วรู้เข้าไปที่ร่างกาย เห็นว่ากล้ามเนื้อใช้ โดยเฉพาะคนที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงจะรู้สึกชัด แล้วลดลงคลายประมาณหนึ่งคุณค้างได้นานก็ได้ถ้าคุณแข็งแรงคุณจะเฉยๆถ้าคุณไม่แข็งแรงคุณจะรู้สึกว่าคุณเมื่อยสะโพกเมื่อยต้นขามาก แต่นี่คือสิ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าคุณกำลังใช้กล้ามเนื้อ เพราะคุณกำลังใช้กล้ามเนื้อรับน้ำหนักและฝึกให้กล้ามเนื้อของคุณมีแรงและทำให้มวลกล้ามเนื้อในร่างกายของคุณยังอยู่ อายุมากขึ้น 30-40 เนี่ยถ้าคุณไม่ค่อยใช้กล้ามเนื้อกล้ามมวลกล้ามเนื้อจะหายจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงแต่ถ้าคุณยังใช้ เขาจะยังโอเคอยู่เขาจะยังอยู่เขายังจะเหมือนกับไม่ถูกสลายหายไปนะคะ ทำตามดูนะคะเป็นอะไรที่ง่ายๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะผู้ที่เริ่มมีปัญหาเจ็บขาเจ็บเข่าหรือขาไม่ค่อยมีแรง ทำเนี่ยช่วยได้เยอะมาก นะคะโอเคค่ะ พบกันใหม่กับครูหน่อยนะคะที่โยคะมนัสนันท์แอทสีลม วันนี้ในเรื่องของขาและเข่าเสริมขาเข่าใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานด้วย โอเคค่ะสวัสดีนะคะ